ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะคะได้ประกอบพิธีอัญเชิญหนังสือพระราชทานสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนค่ะเล่ม สี่สิบสาม มอบให้กับโรงเรียนต่างๆในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ที่ห้องหอหนึ่งชั้นสี่ศูนย์การค้าเทอร์มินอลทเวนตี้วันโคราชค่ะอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานายสยามสิริมงคลค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานในพิธีอัญเชิญหนังสือพระราชทานสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนเล่ม สี่สิบสาม จังหวัดนครราชสีมามอบให้กับโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต หนึ่งถึงเจ็ด และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครราชสีมาจำนวน สี่ร้อยห้าสิบแปด เล่มนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาต่อยอดพระราชปณิธานในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
ด้วยการนำเอาองค์ความรู้ที่แตกต่างกันตามหมวดต่างๆนะคะ ให้นักวิชาการผู้รู้ช่วยกันเรียบเรียงในภาษาที่ง่าย เผยแพร่ไปยังเด็กเยาวชนและก็ผู้ใหญ่ในทุกจังหวัดค่ะ ทำให้ทั้งผู้ปกครองครูอาจารย์ เด็กและเยาวชนได้มีโอกาสที่แสวงหาองค์ความรู้แตกต่างอย่างหลากหลายค่ะ ซึ่งจะเป็นพื้นฐานให้เด็กสามารถเรียนรู้ได้ง่าย ที่จะทำให้ผู้ใหญ่สามารถ แนะนำบุตรหลานให้มีความรู้และก็ความเข้าใจในสิ่งต่างๆ ถือว่าเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะ ที่ทรงมีพระราชดำริให้จัดทำสารานุกรมในรูปแบบอีบุ๊กด้วย ซึ่งจะทำให้เรื่องราวต่างๆในสารานุกรมสามารถแพร่กระจายไปสู่พี่น้องประชาชนทุกวัยโดยได้โดยง่ายค่ะ โดยสารานุกรมไทยในรูปแบบอีบุ๊กเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เล่มที่ สี่สิบสาม เนี่ยคุณภาวิตาคุณผู้ชมค่ะเขาจะบรรจุข้อมูลในเรื่องราวของเรื่องราวต่างๆเลยนะ มีในเรื่องของประเพณี
อ่า
สิบสอง เดือน
ค่ะ
ชาวมอญในประเทศไทย ศึกษาวิถีไทย เรื่องของกัญชงกัญชา รวมถึงการเพาะเลี้ยงไส้เดือนก็มีบรรจุในนั้นด้วยอ่า
ถือว่าความรู้รอบตัวเนี่ยต่างๆมากมายเลยปกติแล้วสารานุกรมไทยก็จะอยู่ในห้องสมุด
ใช่ ใช่ค่ะ
ในรูปแบบใหม่ก็จะเป็นแบบอีบุ๊กนั่นเองอ่า
อ่า ใครที่จับโทรศัพท์อยู่เนี่ยก็สามารถเปิดไปได้เปิดได้ดูดูได้ทุกที่ทุกเวลาเลยนะ
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
หนังสืออีบุ๊กเนี่ยค่ะ